ยามวิกาลเช่นนี้ ชะไหนเลย ยังมีชายแปลกหน้า บุกเข้าท้องพระโรงชั้นใน มันไม่ใช่คนดีอย่างแน่นอน อยากจะรู้นะว่ามันเป็นใคร
แวกกายไปในความมืดเข้าสู่เมืองหลวง
เฮ้ยหยุด ไอ้คนแปลกหน้า กูอยากจะรู้นะว่า มึงคิดจะเข้าไปในราชฐานชั้นในนั้น มึงเป็นใครกันวะมึงกล้าดียังไง มึงจะเข้าไปนั้น มันเป็นห้องท้องพระโรงของ องค์กษัตริย์บินทรา มึงต้องการอะไรและที่สำคัญมึงเป็นใคร บาทหลวงราชบุตร อะไรกันนี่ พระองค์ท่านจะเข้าไปที่ตำหนักของ บาทหลวงนั้น ของมินทรา พระองค์ต้องการอะไร พระองค์จะเข้าทำอะไรพี่ค่ะอย่าวิจารณ์เช่นนี้ ช่วยบอกให้ข้าได้รู้ด้วยเถิด
กูต้องการ ฆ่าไอ้มินทรา
พระองค์ท่าน หม่อมฉันนั้น เลี้ยงพระองค์มา ตั้งแต่พระองค์ยังเยาว์ชนะสาวอยู่ หม่อมฉันรู้ทุกสิ่งทุกอย่างว่า บาทหลองเป็นคนที่คิดยังไง ต้องการอะไร หม่อมฉันขอเถอะนะ ถือว่าเป็นคำขอจากครู เลิกหลงความคิดนี้ซะเถอะ จะอยากจะได้อะไร ครูผู้นี้ มันยินดีที่จะให้แม้แต่ชีวิตก็ให้ได้เนี่ยครับ
มึงบอกมึงให้ได้ มึงฆ่ามินทราแทนกูได้ไหม
ผมพูดอะไรออกมา พระองค์ท่านบาทหลอง กล้าหม่อมฉันก็เป็นผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้ ส่วนราชบุตรบินทรา หม่อมฉันก็เลี้ยงมา เหมือนนั่นดวงใจดวงหนึ่งของเก้าหม่อมฉัน จะให้ทำอย่างนั้น หม่อมฉัน ราชครูสิงหราผู้นี้ มันทำไม่ได้พี่ครับ
ถ้ามึงทำไม่ได้ กูขอร้อง อย่าขวาง
ผมฉันจะปล่อยให้พระองค์ทำเรื่องอย่างนี้ได้อย่างไร ไม่งั้นผมฉันจะเหลือความเป็นคนอยู่เลย ยังไงก็แล้วแต่ วันนี้หม่อมฉันจะให้พระองค์ทำแบบนั้นไม่ได้
หาของกินแต่นมเพื่อนแบบ
อย่าเลย
เมื่อฟังสิ้นสุรเสียงถ้าแตกเป็นเสียงแล้วประสาท
ผมไม่ขอร้อง
สองหูยังก้องคูประกาศ เหมือนอาฆาตข่มขู่ นี่พ่อเขาทำไม่ถูก ทะลักลูกลำเอียง
บาตะลอง
เห็นเราเป็นลูก
ขอร้อง
เก็บมาเลี้ยง จำเป็น ต้องเสียคิดสู้ จะโทษโชคชะตา หรือว่าฟ้า กำหนด หรือผู้กำกับเขากด ให้มารับบท นักบู ถ้าไม่ช่วยข้าก็อย่ามาขัด เลยวะไอ้ลา ครู
จงเลิกคิด เป็นเพชฌฆาต เถิดนะ องค์ราชบุตร คนเราจะสูงที่สุด
ทำไม
อย่าเลยนะพี่ครับ
ท่านขวางทางข้าไม่ได้หรอก ท่านรักสิทธิ์เมีย
คนเราจะสูงที่สุด สิ่งที่มนุษย์ ควรรู้ คนเราเกิดมา ทั้งที จะต้องมีพี่ มีน้อง ถ้าไม่มีเพื่อน พวกพ้อง เจ้าเขาจะมองเป็นหมู จงหยุดดวงจิต วิปลาส จะตกเป็นทาสเวรกรรม ถ้าหากว่าเจ้า ไม่มีศีลธรรม จะตกต่ำเมื่อทิว จงหยุดดวงจิต ที่วิปลาส วันนี้ ต้องขาด ค่อยดู
ราชครู
มึงขวางทางกู มึงตายเถอะ
บาตะลอง ข้าเป็นคู่ของท่าน มินทาข้าก็รักท่านข้าก็รัก
ท่านบอกท่านรักข้า ทำไมท่านห้ามข้า มีใครฆ่ามินทาเหรอ
แต่วันนี้ ข้าย่อมจะเห็นได้ พี่น้องต้องมาฆ่ากันเอง ในเมื่อท่านคิดไม่ดี ข้าเป็นครูผู้นี้จะขอชีวิตคอยขวาง
ราชครูจะเป็นต้องขวางแล้วพระพยาคาเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างได้เกิดขึ้น เขาบอกว่าเราสอนวิชาให้แก่ลูกแก่หลาน ไม่วิชานั้นกลับต้องกลับมาฆ่ากันเอง แต่เมื่อขวางแล้ว ราชนกเขาไม่ฟังราชครูไม่
เป็นไงครับพระน้องท่าน ปัจจุบันนี้และเวลานี้พี่เป็นองค์พระมหากษัตริย์ มีพระน้องทั้งเคียงขี้ หากมาแม้น เราทั้งสองไม่ได้ทำบุญมาคู่กันแล้วก็ อาจจะได้ เป็นแค่คู่มองเท่านั้น
เป็นบุญของจันทราเป็นยิ่งนักเพคะ ชาตินี้ทั้งชาติปวารณาตัวแล้วว่า จะขอเป็นเกือกทองรองพระบาท ทั้งชาตินี้ไปจวบจนถึงชาติหน้าด้วยเพคะ
ขอเดชะ
อ้าวแม่นม
แม่นม
นมมีเรื่องจะมากราบทูล
เชิญนั่งก่อนเถิด แม่นมมีเรื่องอะไรมากราบทูลนะ
ทำไมนมทำสีหน้าไม่ค่อยดีเลยล่ะจ๊ะ
ถ้านมจะบอกอะไรแล้วพระองค์อย่าโกรธนมนะเพคะ
อ้าวจะโกรธนมทำไมล่ะแม่นมเลี้ยงข้ามาตั้งแต่เด็ก บัดนี้เวลานี้ข้าโตโต ก็โดยแม่นมทั้งนั้น
มินทา นมรักเจ้า เดี๋ยวนี้เจ้าเป็นพระมหากษัตริย์ ข้าก็เลยห่วงยิ่งขึ้น
ถูกต้องแล้วแหละแม่นมที่ห่วงข้าข้าก็ห่วงแม่นมเช่นกัน แม่นมมีเรื่องอะไรมากราบทูลให้เจรจาเถิด
มันไม่ใช่เรื่องเล็กๆ
ไม่ใช่เรื่องเล็กๆเป็นเรื่องอะไรแม่นม
ผมจะบอกว่า บาสโลม คิดฆ่ามินทาไปคะ ใช้มันฉันเอายาพิษใส่งานให้ แล้วสั่งอีกว่า ให้เตรียมตัวไว้สักวันหนึ่งจะยกกองทัพไปคะ
มินทาช่วย
ย กองทัพมาฆ่า
แม่นม แม่นมเอาความนี้มาจากไหนไต่ตองคิดบ้างหรือยัง ก่อนที่มากราบทูลเราเนี่ย เสด็จพี่บาสลองเป็นพี่กล้ำ คงไม่มีความเช่นนั้นเป็นแน่แท้
ไม่เชื่อนมหรือเพคะ นมคิดอยู่เหมือนกัน เจ้าเป็นพี่น้องเจ้าต้องรักกัน ถึงจะคนละแม่ก็ว่าไป แต่ข้ารักลูกสองคนเท่าๆกัน ข้าเลี้ยงเจ้ามาคู่กัน ข้าจะปล่อยให้กินข้าได้ยังไง หม่อมฉันเอาความจริงมากราบทูลพระองค์ไม่เชื่อเลยเพคะ
แม่นม ข้าขอให้เจ้า ถอนคำพูดมาเดี๋ยวนี้
หม่อมฉันถอนไม่ได้เพราะมันเป็นความจริง
เขาบอกให้เจ้าถอน
ข้าไม่ถอน
เจ้าไปถอนเลยอีแม่นม
พระองค์ ใจเย็นก่อนไหมคะ
จริงอยู่
นมพูดความจริง นมจะเอาเรื่องอย่างนี้มาทูลทำไม
มึงหยุดการเจรจาของมึงมาเดี๋ยวนี้ มึงเลี้ยงกูมา ให้นมกูมา
มินทา
จนข้าได้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ แต่ถ้าหากมากแม้คิดจะเทียบเขาควายให้ชนกันแล้วก็ ข้าหาได้ถึงความประสงค์ของเจ้าไหม
มินทา นมพูดเรื่องจริง นมจะให้ลูกทะเลาะกันทำไม นมก็รักทั้งคู่ ทำไมหนูถึงไม่เชื่อแม่แล้วลูก
เสด็จพี่มาโซเป็นเสด็จพี่ของกู ข้าเป็นทา เป็นพระเชษฐาเหตุไฉนใหญ่เล่าเสด็จพี่ถึงได้รับสั่ง ต้องการประหักประหารชิงเขตราชการ
แต่นมพูดความจริง
มึงหยุดวาจาของเจ้ามาเดี๋ยวนี้
มินทา แม่จะโกหกลูกทำไมล่ะลูก เขาพูดอย่างนี้จริงๆเขาจะยกกองทัพมาเหยียบย่ำเมืองหลวงนะลูก
แม่น้อง มึงเป็นผู้ใหญ่ใช่ป่ะ แต่กลับพูดให้พี่น้องเขาทะเลาะกัน มึงลองเอาสมองของมึงคิดไต่ตองดูซะบ้าง ว่าเมื่อก่อน ข้าเรียกเจ้าว่าแม่ตลอดเวลา แต่ปัจจุบันนี้และเวลานี้กูขอเรียกมึงว่าอีแม่นม ยากที่ตัว ชั่วที่ปากแต่มึงอยากจะสอน ดูตัวก่อนโค่นเขาจำเอาไว้
ขอเดชะ
อย่าโกนหัวคนอื่นแล้วชื่นใจ จำเอาไว้หัวของเจ้าเขาก็มี
ถึงจะตัดหัวข้า ข้าก็ไม่ว่า แต่ที่ข้าพูดไปทั้งหมดเป็นเรื่องจริง ก็ถอนคำพูดไม่ได้เพราะมันเป็นความจริง
มึงจะเจรจาเยี่ยงไรกูก็ไม่เชื่อ ทหาร จับอีแม่นมผู้นี้ ขึ้นตะแลงแก่ง ให้ราชมันกดหัวมันปัดเดี๋ยวนี้
ก่อนเพคะ